ตอนนี้นะคะรถเกี่ยวก็มาแล้วนะคะ ตามด้วยลูกๆมาเป็นพวนเลยนะคะ โซดา ดีนะโซดาอยู่ข้างบนอยู่นะคะ อันนี้คือเสียนุนะคะ ที่จะมาเก็บเกี่ยวให้เรานะคะ ก็เอารถมาแล้วนะคะ รถเกี่ยวจะคันไม่ใหญ่เหมือนที่ไปถ่ายบ้านพี่เขานะคะ บ้านพี่ก็เป็นรถ เอ่อรถอุ้มนะคะ ส่วนอันนี้รถแบบว่าใส่สอบใส่สอบเลยนะคะ ก็ไม่รู้ใครไปทำอะไรที่นาของป้าเพชรซี่นะคะ นู่นค่ะ ย่านไม่ได้มองยุยุพุ่น เนี่ยค่ะไม่แน่ใจนะคะ เขาถามอยู่ว่าใครไปทำอะไรที่นาเรานะคะนู่น ป้าคิดว่าเอ๊ะ เนี่ยค่ะเขาไปเกี่ยวหญ้าหรือเปล่า เนี่ยค่ะนาก็มีแค่นี้แหละค่ะ <laughs> สองแปลงนี่แหละค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งแปลงข้าวสวยหนึ่งแปลงนะคะ นี่ค่ะ มีสองแปลงค่ะแปลงหนึ่งเป็นข้าวสวยแปลงหนึ่งเป็นข้าวเหนียวค่ะข้าวเจ้าเนาะ แปลงนู้นข้าวเหนียวค่ะแปลงที่มีบ่อเลี้ยงปลานะคะ ก็ถ้าถ่ายไปตรงนี้นะคะ นาไม่ใหญ่เขาก็เกี่ยวไปเรียบร้อยแล้วเนาะ อากาศก็ปลอดโปร่งค่ะอันนี้เช้าตรู่เลยนะคะ น่าจะประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ อากาศก็ฟ้าเปิดค่ะ ฟ้าเปิด พายุน่าจะออกแล้วนะคะ เพราะว่ามันน่าจะไปจังหวัดอื่นแล้วนะคะแต่จังหวัดเรานี่มันไม่ไม่มันไปแล้วแต่เมื่อวานค่ะ <laughs> ส่วนโซดานะคะ <laughs> ก็นั่งมองอยู่เขาแบบกระสอบข้าวค่ะคนเกี่ยว <laughs> นางห่วงบ้านค่ะ โอ้เอาลูกๆมาเป็นพวนเลยเนาะ <laughs> เอามาช่วยมัดปากสอบหรือไงน่ะ
ผมว่าไล่หนูที่
เหรอ โอ้โห วันนี้ก็เลยเอามาไล่หนูโอ้เมื่อวานก็เจอหนูอยู่ตัวเบ้อเร่อเลยไม่รู้โดนยาหรือเปล่า นี่นะคะป้าเพรชชี่จะให้ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ แถวนี้นะคะ พระอาทิตย์จะขึ้น ทางนี้นะคะ แต่ที่เชียงใหม่ก็จะขึ้นด้านขวามือป้าเพรชชี่อะค่ะ แต่ที่นี่จะขึ้นทางด้านซ้ายมือ หรือขวามือเหมือนกันถ้าหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตรงยอดต้นจานเราเลยนะคะ เสียนุมากี่คันน่ะ
ยักก็ว่าเอาแรงขั้นเดียวก็พอแล้วขั้น
อ๋อเนาะน้องมะนาวมันสองแปลงเองอะ
มันรถอีกเจ็ดเต็มตัว ตะยังหลายคนก็ต้องการแล้ว
เนาะ
ตะเก่าซื่อๆ
หน้าสองแปลง
นั่นอีเตี้ยกับผู้ใด
เกี่ยวแล้วมึงขึ้นมากินข้าวเด้อ
ผู้ใดนั่นแหละเกี่ยวแง่งๆอยู่น่ะ
ไอ้เตี้ยมั้งไอ้เตี้ยแล้วไปเกี่ยวหญ้า
นั่น นี่ไปหามันเนี่ยมันก็อยู่ผี บ่มันก็อยู่ผีไปหามันเนี่ยอย่างก็เห็นอยู่นั่น
มันคนละเตี้ย
โอ้เตี้ยขอดเพราะว่าเตี้ยนี่
หมาหมาสองตัวนี้ก็เดินโชว์ไอ้สามตัวค่ะ อีกตัวไปไหนแล้วล่ะ เพิ่นว่างบ่ล่ะแม่
บอกให้มันเก็บบักกอกมาให้นั่น
อ๋อเออ แล้วเพิ่นไปไสละหมู่บ้าน
ไปม่วง
อ๋อ
เอ้ยอะไรเยอะ
โซดาข้างอยู่ดิบ่กล้าปล่อยนาง
เจอนะ
ปล่อยไม่ได้ค่ะ นางเจอ เจอผู้บุกรุกค่ะ แล้วผู้บุกรุกก็เกาขี้กากโชว์ค่ะ อยู่ข้างล่าง <laughs> นางก็ดีค่ะ ยืนคางอยู่
ใครตัวมามาเหมือดเหลืออีกตัวดำตัวหนึง
โดด <laughs>
มาทำ
สิเลี้ยงอีหยังโพดโพ่แท้หลายโต แต่ก็ไข่อยู่ดอกเสียบ่อึดเขา
มันบ่แมนมันออกตัวนี้ออกมา
อ๋อ
นี่ลูกแม่ลูกเสื้อขาวนี่
อ๋อ มันเป็นแม่ลูกกัน
แมนเพราะว่ามันออกมาปัดเห็นบ่เลี้ยงบ่ผู้ใดสิเอา
แม่น เอามันคือออกหน่อยแถมตัวเดียว
บ่ทั้งหมดสามตัวรถเหยียบตายตัวหนึ่ง
โอ้ย รถไผรถเจ้า
บ่จักรถผู้ใด
โอ้ย
กำลังไปแต่สร้างมันเหยียบ
โอ้ย
ก็เลยเลี้ยงไว้ก็
มันก็เลยเยอะ
ก็เลยเยอะ
<laughs>
เห็นครบที่มันบ่ธรรมดาเด้ หมาไม่ใช่ผู้กันสามตัว
โอ้ย จะเป็นเนาะ
หมาเจ้าของกับสี่ตัว
อือฮะ
เห็นบ่นั่งโคโลเคข้างทางเต็มทางอัน
<chuckles> ไปแล้วนะคะ รถเกี่ยวค่ะ อ่ะ ลูกๆก็วิ่งตามนะคะ <chuckles> สวดสวดเลยนะคะ นี่นะคะป้าเพชรซี่จะมาเรียกนะคะ เสียนุนะคะ ไปกินข้าวก่อนนะคะ เพราะเราเลี้ยงข้าวเขานะคะ บางที่เขาก็ไม่เลี้ยงค่ะ แต่นี่เรา ขาประจำกันค่ะ เป็นเหมือนเพื่อนเป็นเหมือนญาตินะคะ ก็เลย มาเรียกไปกินข้าวก่อน แผนกขนยังไม่มาค่ะ เพื่อนวิก็เมาค่ะ ว่าแล้วเชียว โทรไปเมื่อกี้โอ้โอเคเพื่อนกำลังไป โอ้โหบอกจะไหวไหมนะบอกไหวเพื่อนกูไหว เออ ก็รอดูนะคะ นางจะมาสภาพไหน เจอหนูแน่เลยค่ะ ดูได้หนูจริงด้วยค่ะโอ้ โอ้โห วิ่งลงจากรถเลยค่ะ เมื่อกี้โอ้โหตกใจค่ะ โซเฟอร์วิ่งลงจากรถค่ะ อย่างเร็ว อุ้ยเร็วมากเลยค่ะ หนูยังดูเห็นไหมตัวเบลอเลยค่ะ อุ้ย นี่ค่ะหนู โอ้โหเร็วมาก ลูกชายเสียเขานะคะเนี่ย ลูกชายเสียนุ นี่ค่ะข้าว อันนี้คือข้าวเหนียวนะคะ ไม่รู้จะได้กี่สอบนะคะ แต่ตอนนี้เขาก็มัดให้ดีค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปตากค่ะ ตอนนี้ได้สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังเหลือเยอะอยู่ค่ะ โอ้โห ได้ทั้งหนูเลยนะคะ หมาก็วิ่งสนั่นเลยค่ะ มาช่วยจับหนูค่ะ เสียบอก น้ำแห้งดีมากเลยค่ะ อันนี้ได้สิบกว่าสอบแล้วค่ะ โอ้ค่ะ เกี่ยว ขยันค่ะ ครอบครัวนี้ ครอบครัวเสียนี่ขยันมากค่ะ มีลูกชายเขานะคะเนี่ยมาช่วยพ่อเกี่ยว เอามีสองคันค่ะ ละ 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 ฮัลโหล ไปกินข้าว ไปกินข้าว โอ้โห ดูค่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ ก็อย่างนี้เลยนะคะ ก็ไม่ได้ยินค่ะ เสียงดัง ไปกินข้าวก่อน เออ กินข้าว กินข้าวก่อน หยุด เออ ไปกินข้าวก่อน นี่ค่ะ ข้าวเรานะคะ ก็จะกองแบบนั้นนะคะ เออ ไปกินข้าวก่อน ค่ะใช้งานกันประจำค่ะ ไปเยี่ยมองให้มาเอิญไปกินข้าวต้มแซ่บแล้วแล้วล่ะ <laughs> ไปเสี่ยมให้นางแน่ เอาลูกชายไปกิน
เอาให้ให้นี่
นะ ได้หนู
เอาให้นี่มันแล้ว
บ่จังไปกินบ่ หรือจังใด
เอาให้นี่มันแล้วเกี่ยว เกี่ยวไปฟ้องกันให้หันมากินอยู่หุ่นโลดมันยากหรอกแม่กินน้ำใจก็ได้
บ่ อ่าโอเคแล้วแต่แล้วแต่เสียเด้อเพิ่นได้หนูตัวบักใหญ่ลูกชายเจ้า ฮะ หนู
ได้อยู่
มันโอ้ เปิดให้แน่อุ้ยเขาได้หนูค่ะลูกชายเสียก็ได้ตัวเสียก็ได้หนูค่ะ ดู ปาดเหมือนตัวเมื่อวานเลยอ่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
หนูออกตรงนี้
มันออกเหรอโอ้โหสมบูรณ์มากเลยนะคะนาป้าเพรชชี่ดูอันนี้ก็ต้องให้เขานะคะถือว่าเป็นผลพลอยได้ <laughs> ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเสียเขานะคะเกี่ยวข้าวด้วยได้หนูด้วยลูกชายก็ได้ค่ะแสดงมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือนาเรามันสมบูรณ์ค่ะมีโอ้โหของกินของอะไรหลายอย่างค่ะ ก็ให้เข้าไปค่ะถือว่าเป็นผลพลอยได้ โอเคเสียบอกว่าให้ให้ให้แปลงนี้เสร็จก่อน แปลงนี้เสร็จถึงจะ ถึงจะไปกินนะคะถ้ากินตอนไหนก็ได้อย่างเงี้ยให้เขาทำงานกันก่อน ไม่รู้จะได้กี่สอบนะคะเดี๋ยวป้าเพรชชี่ค่อย ค่อยมาหมาก็ดีค่ะหมามาช่วยจับหนูนะคะเขาเลี้ยงนี่ไม่เปลืองข้าวสุกนะคะหมาเสียเนี่ยค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็นั่งจ้องค่ะ คือถ้าหมามันเห็นมันจะวิ่งไปไงคะแล้วคนก็จะวิ่งตามโอ้แต่ลูกชายเขาเร็วมากอะวิ่งทันหนูอะคิดดู โอ้โห ไปแล้วค่ะป้าเพรชชี่ไปก่อนละ เออโซดาว่าไงลูกว่าไงทำไมเปียกอีกแล้วลูก ไปเดินมาทีไรเปียกทุกทีไม่ไปไล่จับหนูเหมือนเพื่อนๆเขาหนูลูก เฮ้หนูนเขาจับหนูกันได้หลายตัวเลยลูก เดี๋ยวมาดูอาหารแม่กันนะคะ อาหารเช้าไม่รู้แม่ ได้อะไรให้ เขากันนะคะ น่าจะต้มแซ่บค่ะอ๋ออันนี้ผักนะหูย นี่ค่ะผักกระจ้อนค่ะ อือฮึ ผักกระจ้อนกระเจิ้นค่ะ ดูค่ะ หม้อหม้อต้มของ โอ้โหหม้อต้มแซ่บของแม่ป้าเพชรซี่ค่ะ ดูค่ะ อ่าฮะ
แบกแล้วแก
นี่ค่ะ อืม นี่ค่ะ หม้อต้มแซ่บค่ะ อ๋อ เอาเลยค่ะ เอาเลย
แม่มาอีกแล้วได้อลูก
จ้าแม่ <laughs> เออ
แม่เอาผักมาไว้
แม่ก็มาขายผักนะคะ ขายถูกๆผักจากสวนค่ะ ทางนี้ก็ กินกันก่อน โอ้ย ราบทั้งราบทั้งแซ่บนะคะ
โอ้ ออกนอกคุณโบราณ
แม่ แม่กินหรือยังอ่ะ
เอาดูละ
โอ้โห
ยัง
นี่ผัก
มามาจ้ะ
ผักอันนี้ซื้อมาจากตลาดนะคะ
ค่ะ
เออ
ผักแม่ก็มีอยู่แมงบ่มาผัก
อ๋อ ผักอันเนี้ยนะ
มี
มันอร่อย หนูชอบกินอ่ะ กินกับลาบ กินกับน้ำพริกอร่อยดี
มาเด้อป้าเอ้ยคันว่า ผักกาดหิน
จ้ะ ทางนี้ให้เขากินกับใช่ผักกาดหีนค่ะ โซดาเป็นไรลูก
แม่ว่าแต่กระจอนมาเห็นใกล้ๆเด้อเนี่ย
อืม ทำไมตัวใหญ่เหรอ ตัวใหญ่มาก ดูนาง นางไปคุกฝุ่นมา นางจะทอดกรอบละ คุกแป้งแล้วค่ะ โซดา เตรียมตัวลงทอดค่ะ อือฮะ
บ่แล้วเพิ่นนั่นแล่นน้ำพอเพิ่นเพิ่นพอเพิ่นเข้ามา
แมนยู
พอเพิ่นเข้ามาบ่เห็นไป
บอกเสียนุแล้ว เขาบอกว่าเขาจะเอาแปลงนั้นให้เสร็จก่อนแม่ เออ เขาบอกเดี๋ยวค่อยกิน ค่ะ ส่วนแผนกแบกก็กำลังเตรียมตัวลุกจากเตียง
บ่แล้วดอก คันเมียเธอบ่มาเธอบ่กินเด้นั่น
<laughs> อันนี้แผนก ไผ่อะแม่ อ๋อ ใช่ มีเมียกอกอยู่ ใช่ใช่อ๋อ โอเค
บ่ คันคันคือเฮาเอิ้นกินตอนเที่ยงก็บ่กินเด้
โอเค ใช่แผนกเกี่ยวเขาจะไปที่อื่น เขาจะไป
กินอยู่แต่
เขาจะไปที่อื่นต่อค่ะ แผนกเกี่ยวให้เขาเกี่ยวไปก่อนส่วนเราแผนกมา
แต่ลูกสาวนี่ บ่ายบ่ายโมงจัง
มาแบกแล้วก็มากระจายให้ข้าวนั่นก็เราตอนไหนก็ได้ค่ะ แต่คนเกี่ยว ใช่ค่ะ เสาวรส เสาวรสค่ะ อือฮะ ใช่ใช่ เสาวรสกำลังขึ้น เอา